สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังงูทรงแฟลปมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน พี่ๆค่ะงานเพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุด สวยทันสมัยหรูหราโดดเด่นและอลังการเดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีส้มนะคะ พี่ๆค่ะสีส้มงูเหลือมลายหลังหนังเงาสวยสวยขนาดกว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้วสูง ห้าจุดห้า นิ้วหนา สาม นิ้ว ราคาพิเศษไปเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนังงูที่นำมาใช้นะคะพี่ๆขาเป็นงูเหลือมนะคะ ราคาต้นทุนงูตัวหนึ่งอ่ะถ้าเลี้ยงดูปูเสือยาวนานถึง สี่ห้า ปีเนี่ยต้นทุนหมดเป็นหมื่น จัดให้กับพี่ๆในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาพิเศษนะคะ ด้านในผลิตจากหนังวัวขอบบนด้านในใส่หนังงูให้อีก สวยและเลิศมากไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีชมพูนะคะ งูเหลือมลายหลังหนังเงาสวยสะพรึงมากๆรับชมใกล้ๆเลยนะคะ พี่ๆขาตัวนี้จะเป็นงานเย็บตาราง ซึ่งมีค่าแรงที่สูงมาก จะแตกต่างจากดีไซน์ทั่วๆไป ถ้ายิ่งรายละเอียดเยอะ detail เยอะยิ่งเป็นงานเย็บตารางตัวนี้คือค่าแรงสูงเลยนะคะ สีชมพูค่ะสวยมากไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมสีแดงนะคะ รุ่นนี้เนี่ยใช้งานเป็นสะพายสั้นสะพายยาวได้ cross body ได้สวยนะคะ ตัวนี้สายสะพายสามารถตัดได้ถ้าพี่ๆตัวเล็กนะคะ ต้องการให้เอาความยาวออกแจ้งได้เลยค่ะ มาต่อกันที่สีแดงถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ ต่อไปสีม่วงหนังเงาลายหลังงูเหลือมนะคะท่านไหนที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปวิดีโอเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วนะคะ สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลกับน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย เงามากสวยมากพี่ๆขาไปต่อกันที่สีต่อไปสีเหลืองนะคะ พี่ๆขา งานเย็บตารางเนี่ยมันเป็นงานที่มีค่าแรงสูงไม่พอนะคะ มันไม่ได้เย็บแบบทั่วๆทั่วๆไป มันจะต้องมีอุปกรณ์เสริม ตัวนี้พี่ๆเห็นภายนอกสวยคมชัดเห็นเป็นตารางนูนสวยเลยใช่ไหม แต่ภายในจะต้องเสริมนวมแบบพิเศษด้วย เพื่อให้ตารางแต่ละตารางสวยและชัดเจน จะต้องใช้ช่างที่มีฝีมือถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยตารางจะออกมาเบี้ยว สีเหลืองค่ะสวยและแฟชั่นมาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปทุกออเดอร์น้องเอ๋ยังมีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะ ต่อกันที่สีเทาใบนี้เป็นลายท้องนะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นปลอกไฟแช็กหนังงูเพิ่งเข้ามานะคะ เราก็จะแถมปลอกไฟแช็กหนังงูให้สวยเท่และเก๋ไก๋มาก สีเทาเป็นลายท้องพี่ๆขาเงาตาแตกหนังสวยหนังเงาผลิตแบบว่ากรรมทุกกรรมวิธีนะคะ ใส่ใจรายละเอียดและมีครบทุกอุปกรณ์ทำให้ผ่านการผลิตแบบ ครบทุกอุปกรณ์และงานมันจะละเอียดนะคะ การขัดสีฉวีวรรณและการเก็บรายละเอียดเนี่ยถือว่าเนียบมาก ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีน้ำตาลพาสเทลพี่ๆขาถ้าพูดถึงความสวยเรียบหรูน้องเอกขอแนะนำสีน้ำตาลพาสเทลเลย ใบนี้เป็นลายหลังงูเหลือมนะคะ เกล็ดใหญ่เกล็ดสวยเกล็ดละเอียดมาก หนังเงานะคะ เงางามสวยเตะตาสุดๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีธรรมชาติหนัง matte โอ้โห พูดถึงความแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของงูก็ต้องยกให้สีธรรมชาติเลยเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดี ตอนนี้น้องเอ๋มีแค่สีละหนึ่งถึงสองใบแค่นั้น ถ้าสนใจให้รีบตัดสินใจเลยนะคะ ตัวนี้ดีไซน์แฟชั่นมาใหม่ทรงแฟลปเนี่ยพี่ๆขาหนังวัวหนังแกะปลาเข้าไปแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะคะ ตัวท็อปๆเนี่ยไซส์ใหญ่หน่อยปาเข้าไป ห้าแสนบาท รุ่นเนี้ยที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นงานแฟชั่นระดับโลกนะคะ งานเย็บตารางซึ่งในประเทศเนี่ยทั่วๆไปงานเย็บตารางหนังงูนี่หาไม่ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปคือสีฟ้าล้างลายลายท้องหนัง matte โอ้โหสวยนุ่มสีสวยสดใสมาก พี่ๆขาสวยเหลือเกินค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูล้างลายสวยและงดงามเหลือเกินค่ะ ไปต่อกันที่สีพิเศษ สีพิเศษราคาจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท ตอนนี้มีแค่สีละ หนึ่งถึงสอง ใบเท่านั้น ราคาสีพิเศษ สามพันสามร้อย บาท งานยากค่ะ งานเย็บตารางในเมืองไทยแทบไม่มีเลย ต่อกันที่สีทองคำที่พี่ขาสนใจทักมาได้เลยนะ สีทองคำก็สวยเวอร์วังอลังการมาก สามพันสามร้อย บาท และสีพิเศษอีกหนึ่งสี สีสุดท้าย สี rose gold สวยและสะดุดสายตาพี่ๆขาหวือหวาอลังการสุดๆ สวยทุกสีดูดีทุกใบสนใจทักมาได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ